สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนตัวแปรประเภท Tuple นะครับ Tuple เนี่ยให้มองว่าเป็นตัวแปรที่เป็น base class ของพวก list ของพวก set แล้วก็ dictionary พูดง่ายๆมันเป็นตัวแปรที่เอาไว้ทำการบรรจุข้อมูลมากกว่า 1 ชุดนะครับมากกว่า 1 ตัว ก็มองพวกคล้ายๆเหมือนตัวแปร array นะครับ ถ้ามอง array คือเรามองเหมือน list นะครับแล้วก็เหมือนกับพวก dictionary แต่ความสามารถของ Tuple เนี่ยเนื่องจากมันเป็นคลาสแม่เนี่ยความสามารถมันก็จะไม่เท่ากับคลาสลูกนะครับ ก็คือเป็นการแค่วางรากฐาน บางทีเราต้องการตัวแปรที่เขาเรียกว่าไม่ต้องการความสามารถมาก เพราะว่าเราต้องการประหยัด memory เราใช้ Tuple เอาละเบื้องต้นก่อนผมจะลองใช้คำว่า color ผมจะสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่งซึ่งเป็น color ก็คือรหัสสี นี่คือไม่ใช่รหัสสีก็คือสี อันนี้ก็คือพูดง่ายๆผมกำลังสร้างตัวแปร array ใช่ไหมที่เป็นลักษณะ red green นะครับ แล้วก็ blue แบบนี้นะครับแน่นอนครับผมสามารถปริ้นเจ้าตัวรหัสสีนี้ออกมาได้นะครับ อย่างที่คุณเห็นผมใช้ demo ที่เป็น 37 นะครับ แล้วก็ปริ้นรหัสสีได้นะครับ แน่นอนครับตรงนี้ผมสามารถที่จะทำการเขาเรียกว่าแก้ไขนะครับข้อมูลภายใน array ได้ตัวอย่างเช่น ผมอาจจะมาที่นี่แล้วก็อาจจะพิมพ์คำว่า color นะครับ แล้วก็บอกว่าณ index ที่ 0 ผมต้องการเป็นอย่างอื่น เช่น ผมต้องการเป็น yellow นะครับคือแก้ไขมันนะครับดังนั้นผมก็ทำการพิมพ์ใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปซึ่งด้วยความสามารถตรงนี้แหละนะครับ มันก็บางทีเราไม่ต้องการ เราต้องการได้แค่ตัวแปรที่เก็บข้อมูลคล้ายๆเหมือน array นะครับ แล้วก็เป็น order แต่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงได้ก็ได้นะครับ ก็ในเคสนี้เนี่ยก็คือตัว tuple tuple เนี่ยคล้ายๆ array แต่เพียงแค่ว่าเราจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายปีกนะเครื่องหมายก้ามปูเนี่ยนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายวงเล็บ ผมจะลองเป็นคอร์สละกันที่เป็นหลักสูตรนะครับ courses แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ชื่อหลักสูตร เช่น Angular นะครับ Vue.js React นะครับ แล้วก็ Python นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะทำการ print พวกเราจะเห็นว่ามันก็จะได้ทรงที่คล้ายๆเหมือนกับ array ข้างบนเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าตรงนี้เวลาปริ้นมาเนี่ยก็จะเป็นวงเล็บเพื่อบอกให้รู้ว่ามันเป็น tuple นะครับคราวนี้ตัว tuple เนี่ยเวลาเราจะอ้างข้อมูลอ้าง index เนี่ยนะครับก็เราสามารถอ้างมันได้นะครับ tuple สามารถใส่ข้อมูลซ้ำกันได้นะครับ จะแตกต่างกับ dictionary ที่เวลาซ้ำกันเนี่ยมันจะโดนเขาเรียกว่ามันไม่ได้ คือคำว่าไม่ได้มันคือมันแค่ไปทับตัวอันเก่า แต่นี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะต่อนะครับ tuple เป็น order นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดผมจะต้องการ print เช่น หลักสูตร course นะครับ ก็จะเหมือน array เลยแหละ ผมใส่ตัวที่ 1 ไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะอ้างตัวนี้ได้ ถ้าผมใส่ตัวที่ 0 ไปนะครับ มันก็จะอ้าง Angular ได้นะครับ แต่ว่า tuple เนี่ยจะไม่รองรับนะครับการเปลี่ยนแปลงตัวอย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่า course นะครับ แล้วผมอาจจะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวที่ 0 เป็นชื่ออื่นนะครับ เช่นเป็นอะไรเดียเป็น Node.js แล้วกันนะครับ ก็คือเปลี่ยนในเคสนี้จะเห็นว่าไม่ support นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากข้างบน ก็คือพูดง่ายๆคือ ตัวแปร tuple เนี่ย change ไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราต้องการประมาณเนี้ยนะก็คือตัว tuple นั่นเองนะครับ ซึ่งบางทีเราจะเจอ syntax แบบนี้เนี่ยก็ให้มองว่ามันเหมือน array นั่นแหละ แต่เป็น array แบบ constant แล้วกัน มองงั้นง่าย ๆนะครับ ก็ มีอื่นจะเสริมไหมนะครับสำหรับกรณี tuple เราสามารถเช็ค length เช็คอะไรได้เนี่ยก็จะเหมือน array เลยนะครับ ก็สมมุติเราต้องการจะเช็ค length ของมัน ว่ามีขนาดไซส์เท่าไหร่แล้วก็ length ครับอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีฟังก์ชันเขาผมไม่แน่ใจมันมีหรือเปล่านะครับ เช็คได้แล้วก็ในกรณี type ก็ type of ได้นะครับ แล้วก็ตัว tuple เองเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างใน way ที่เป็นแบบ constructor ก็ได้นะครับ constructor คืออารมณ์อย่างนี้ ผมอาจจะมาที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน2 แล้วกัน v2 แล้วกัน เนี่ยก็คือ tuple เป็นลักษณะเป็นเหมือนกับ มองว่าเป็นฟังก์ชันที่สร้างเจ้าตัวชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้นะ แต่ตรงนี้เนี่ยส่วนมากไม่ค่อยมีคนใช้กันหรอกก็จะนิยมไปด้านบนมากกว่า แต่ถ้าเกิดเราเจอเนี่ยจะได้ไม่งงนะครับ ก็คือมันสามารถทำเป็นลักษณะฟังก์ชันที่รับ argument ก็ได้ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ คงเท่านี้ก่อนละกันครับ Tuple เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีใช้ในการทำเวิร์กช็อปตัวถัดไปด้วย syntax นี้ก็จะได้ไม่งงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ